ในการอัปโหลดวิดีโอที่มีความยาวมากกว่า 15 นาทีนะ เราก็มาที่ ล็อกอินเข้า YouTube ของเรา จากนั้นก็คลิก Increase your limit ตรงนี้ แล้วก็เลือกประเทศ เบอร์โทรศัพท์ กรอกโทรศัพท์ลงไป แล้วก็จะส่ง SMS มาให้ เบอร์ของผมคือ 0836041155 นี้ต้องแปลงก่อนนะครับ เอา 0 ออกนะครับ แล้วก็ใส่เลข 66 เข้าไปแทน ส่ง ทีนี้ก็จะรอรับนะครับ รหัสที่เขาส่งเข้ามาให้เราเมื่อสักครู่นี้ ให้ไปดูที่โทรศัพท์ของเรานะครับ SMS ที่เข้ามาเมื่อกี้หมายเลข 7916297 791629 791629 791629 แล้วก็กด Verify ต่อไปเราก็สามารถที่อัปโหลดวิดีโอได้มากกว่า 15 นาทีแล้วครับ